อยากบอกกับตัวเองว่าอย่าเพิ่งท้อกับการทำค่าย Bibbidi ไม่ว่าจะเจออะไรที่หนักหนา มันคือสิ่งใหม่ที่ท้าทาย และ อย่าลืมว่ามันคือความฝันที่เราอยากจะส่งต่อ ไม่ว่าเราจะเหนื่อย ไม่ว่าเด็กจะ เด็กจะแบบไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่ เราคือประตูบานใหญ่ที่เปิดต้อนรับ เราต้องใจกว้าง เราต้องเผื่อแผ่และเราต้องเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ พร้อมรับเด็กใหม่ๆ และก็หวังว่าเด็กในค่ายของเราเนี่ย จะมีชื่อเสียง พร้อมถึงเพลงใหม่ของนิวในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องดังค่ะ <laughs>
Manifest สุดๆ จริงๆมันก็คือเหมือนกับสิ่งที่เราตั้งใจแล้วเราก็ทำอยู่ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเห็นผลภายในปีนี้ หรือปีถัดไปอ่ะ เพราะว่าการสร้างคน สร้างความฝันสร้าง ผลงานที่ยิ่งใหญ่มันต้องใช้เวลา แต่สิ่งที่มันสำเร็จไปแล้วก็คือเพลง ซึ่งปีที่แล้วเราบอกว่าเออปีหน้าเนี่ยจะต้องมีเพลงใหม่ ซึ่งใช่ค่ะ เพลงใหม่หนึ่งเพลง ก็คือเพลงอย่าได้เจอกันอีกเลย ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ยากคือแบบ เราเป็นเบื้องหลังของตัวเราเองอะ กับเราเป็นเบื้องหลังให้กับคนอื่นด้วย ซึ่งมันแบบ ถามว่าที่ผ่านมามันสำเร็จไหมสำเร็จ ทำได้ตามเป้าไหมนิวว่ามันยัง เพราะเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นซะเยอะมากมาย คือแบบเวลาในทุกๆปีมันอยู่มันจะมีอยู่สามร้อยหกสิบวันเสมอ และยี่สิบสี่ชั่วโมงเสมอ ถ้าหากปีไหนเราตั้งใจจะทำให้มันมากกว่าหนึ่งอย่างหรือกลายเป็นสิบอย่างอะแน่นอนคุณจะต้องแบ่งเวลาให้มันแบบ มากขึ้น และคุณจะต้องเหนื่อยมากขึ้น ซึ่งปีที่ผ่านมานี่เหนื่อยมาก <laughs> Give up ไหมหรอ ไม่ได้ give up แต่บอกเลยว่ามันเหนื่อย เนี่ยแป๊บๆ ก็จะสิ้นปีซะและอะไรเงี้ย เลยแบบ โอ้โห มันทำไมเร็วจังอะ <laughs> ยังรู้สึกแบบ เพิ่งจะปีที่แล้วเองอะอะไรเงี้ย แต่ปีนี้รู้เลยอะว่ามันทำอะไรหลายอย่างมาก แล้วก็แข่งกับเวลาเยอะมากค่ะ เอาเด็กๆ เอาน้อง คุณสามีและสเปซนะคะ ไปที่ญี่ปุ่น อย่างทุลักทุเล <laughs> คือเป็นหน้าความเป็นหน้าที่แม่ เป็นคนที่แบบ เป็น ซี อี โอ เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งทุกๆอย่างอ่ะ คือทำ รวบจบในทีเดียวอ่ะ แล้วแบบ ต้องไปทำงาน ต้องไปร้องเพลง ต้องเอาลูกไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยทั้งโหดและมันแล้วก็ฮามาก <laughs> เพราะว่ามันแบบเป็นการเดินทาง เมืองไทยไป ญี่ปุ่น ไปร้องเพลงที่โอซาก้านะ ไปร้องเพลงที่โอซาก้า เสร็จแล้วก็ต้องบินไป ขายงานที่เกาหลีไปปูซานอีกอะไรเงี้ยเหนื่อยมากเลยอะแต่มันแบบภายในปีที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่แบบน่าจดจำอะ ถนนของพี่มันมันมันไม่ใช่ถนนแบบถนนลาดยางคอนกรีตอะไรเงี้ยพี่กลายเป็นรู้สึกว่าพี่เป็นรางรถไฟอะ ว่ามันเหมือนแบบมันต่อได้ไม่สิ้นสุดอะมันเชื่อมสายได้เชื่อมอันนี้ได้มันอาจจะต้องยากโดยการหาไม้หาเหล็กหาอะไรเนี้ยคือหา ทุกทุกอย่างมาประกอบกันอะจนเป็นรางรถไฟอะแล้วมันแบบรถไฟคือคำว่าเป็นรถอะมันเหมือนว่าเอาทุกคนเข้ารถใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่มันเหมือนแบบ ทุกคนมีดีทุกคนมีของเรามีหุ้นส่วนเรามี partner แล้วเรามาต่อกันเป็นขบวนรถไฟแล้วก็วิ่งให้มันยาวๆอันนี้ว่ามันแบบนิวน่าจะมองการเดินทางของนิวกับรถเป็นรถไฟแบบนั้นค่ะ จะบอกว่าเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์ก็ไม่น่าจะผิดเพราะว่ามันแบบ มันคือความฝันความหวังความยาก ความชัน สิ่งที่ไม่เคยภูเขาเอเวอเรสต์นิวไม่ไม่เคยเห็น ภูเขาเอเวอเรสต์นิวไม่เคยขึ้นไป แต่นิวรู้สึกว่าการที่เรานึกถึงอะไรที่ยากๆเราต้องนึกถึงภูเขาไง และภูเขาที่มันยากที่สุดคือภูเขาเอเวอเรสต์ ตัวเองเหรอก็ยัง ปีหน้าก็ยังอยากทำเพลงนะ อยากทำโปรเจกต์สนุกสนุกอยากจะลอง ทำอะไรใหม่ๆแต่คนฟังอยากจะได้ฟังอะไรเดิมๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็แบบเราก็ challenge ของเราไปเรื่อยๆถ้ามันมีโอกาสได้ทำเราก็อยากทำอยากร่วมงานกับทีมงานเก่งๆอยากจะมีเพลงดังสักเพลงนึงอะไรเงี้ยความฝันของนักร้องมันมีไม่เยอะหรอกค่ะคือ ได้ทำเพลงที่ดีออกมาแล้วมีคนฟัง ไม่ว่ามันจะแบบ ถึงทุกวันนี้เพลงใหม่ของนิวอาจจะมีคนฟังแค่หลักหมื่น เปรียบกับ หลายๆเพลงที่เคยผ่านมา เป็นร้อยล้านเงี้ย บางวันมันอาจจะเป็นร้อยล้านก็ได้แต่ต้องใช้เวลาไงอาจจะแบบสักห้าสิบปี <laughs> ไม่รู้ว่าแต่เราได้ทำอ่ะแล้วมันมีคนได้ฟังถ้าคนบอกว่า อ๋อพี่ออกเพลงใหม่เหรอคะไม่ได้ยินโอเคค่ะงั้นก็กลับไปฟังได้เราก็แบบเราก็มีให้เขาได้ฟังแค่นั้นเองในฐานะของตัวเองนะนักร้องก็อยากมีเพลงใหม่อยากไปเอ็กไป feat กับศิลปินที่เราชื่นชอบสำหรับ ซี อี โอ เราก็อยากจะให้ศิลปินในค่ายได้แบบมีผลงาน แล้วก็อยากให้ คนรู้จักค่าย Bibbidii Entertainment ค่ะ อยากให้ตัวเองมีมุมมองที่กว้างขึ้นการทำงานเร็วขึ้น เจอเด็กใหม่ๆมากขึ้น และยังสนุกกับการทำงาน ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ ด้วยความที่เป็นค่ายค่ายเพลงก็อยากจะให้พัฒนาเรื่อง มุมมองการทำเพลงหรือว่าเจอกับศิลปินเจอกับโปรดิวเซอร์ดีๆที่มันคลิกกันอะแล้วมันเกิดแบบ miracle ขึ้นมานิวก็เลยบอกว่าการแต่งเพลงหรือการปล่อยเพลงอะมันก็เหมือนกันแบบมันเหมือนเกมอะที่เราทำเกมนี้ออกมาแล้วคนจะเล่นหรือคนจะ คนจะสนใจกับมันไหมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการร้องเพลงไม่ท้อแต่เรื่องการ อ่าโอเคในยุคปัจจุบันค่าใช้จ่ายอะเนาะเวลาเราจะลงทุนอะไรมันแบบ มันไม่ได้ลงทุนแค่ตัวเองไงมันต้องเผื่อ สำหรับการลงทุนในด้านอื่นๆเรื่องของ ศิลปินการทำเพลงของน้องๆอีกอะไรเงี้ย สิ่งที่นิวเหนื่อยนิวเรียกว่านิวน่าจะแบบเหนื่อยเรื่องการหาเงินเพราะทุกๆธุรกิจมันต้องดำดำเนินได้ด้วยไม่ใช่ว่าจะโอ้ฉันฝันฉัน ฝันแล้วไงฝันแล้วมันจะเป็นจริงได้ไงถ้าหากว่าคุณไม่มีทุนไม่มีเงิน ฉะนั้นนิวอยากจะเจอกับ partner หรือว่าผู้สนับสนุนดีๆในปีหน้าค่ะ สองพันยี่สิบหก ไม่อ่อมนะคะไม่อ่อม ขอให้มีแรง ขอให้เป็นม้าดีดแบบ ม้าวิ่งไว ม้าที่สง่างามแล้วก็พร้อมจะสยายความสง่างามนั้นให้กับทุกๆคนได้เห็น เป็นม้าที่ไม่ได้วิ่งแค่ ที่พื้นราบแต่เป็นม้าที่ทะยานขึ้นบนฟ้า <laughs> ม้าอะไรวะเนี่ย อยากบอกทีมงาน เรารู้ว่าพวกเธอเหนื่อยมากๆเรามีกันแค่นี้แต่งานเรามีแบบ มากมายเพราะว่าเราแบกความฝันความหวัง ไว้ทุกๆทุกๆความหวังอะค่ะ ปีหน้าคงได้เป็นม้า <laughs> คือ เหนื่อยกว่าเดิม <laughs> ไม่หรอก แหมจะมาหมดแบบซึ้งคือพวกเธอเก่งไง เธอทำงานได้ดีแล้วเดี๋ยวฉันจะพยายามหาม้าตัวอื่นๆมาวิ่งเป็นเพื่อนเธอนะ <laughs> ก็ฝากทุกแพลตฟอร์มของ Bibbidi นะคะไม่ว่าจะเป็น Bibbidi Entertainment Bibbidii Music นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเราตั้งใจทำคอนเทนต์ต่างๆมาเพื่อเพื่อได้แนะนำตัวศิลปินแนะนำค่ายนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจ เราก็จะพูดอย่างเงี้ยแล้วเปิดเปิดทุกอย่างเปิดให้เปิดใจเปิดมองเห็นว่าเราทำอะไรแล้วก็ความตั้งใจเราคืออะไรแล้วหวังว่าเพลงหรือผลงานที่เราจะผลิตมาให้ทุกๆคนได้ดูในปีหน้าจะเป็นที่ประทับใจและก็โดนใจกับทุกๆคนนะคะเพราะทุกๆวันของเราจะต้องบันเทิงค่ะอย่าลืมนะคะ Bibbidi Entertainment ค่ะ